อาบน้ำอ่ะ
ตัวอาบน้ำยังเนี่ย
ของเก่ง
ฮะ โอเกียนเนาะไอเด็กอี
เปล่า
ตอนนี้พี่ระแวงมากเลยหมอกมันหนาๆแบบตอนเช้าเมื่อกี้แม่งโคตรระแวงเลยเว้ย เอาไปอาบกันเลย ระแวงจัด เกลียดซาวอย่างเงี้ยซาวที่แบบคล้ายๆพวกหนังผีอะไรพวกเนี้ยโคตรเกลียดเลยเอาจริง ตอนเช้าพี่ไม่กล้าไปไปนะ ช่างเถอะช่างเถอะ มันคงไม่มีอะไรหรอก คงไม่มีอะไร ใช่คงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก เมื่อไหร่จะเช้าทีวะ
เอาเขาออก
เอ้ยไอ้หลามสี่ตัวพอดีเลย ไงลูก ไอ้หลาม ไอ้ลูกไก่อิสพา ครับ อันนี้นี่ ไม่มีแม้กระทั่งวีแววของอีเกียเลย ปกติมันจะพูดว่า excuse me อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วมันก็หาย
เปิ้ลเล่นแมวไหม
เนี่ยแน่ใจจะปล่อยมา
มาลอง
เอเชียนาเบล
ประตูหน้าบ้านไม่ได้ปิด
ปิดแล้วตอนนี้สนิทละ
ยังนู่นน่ะ
อันหน้าบ้านอ่ะ
จะออกแมวนู่นน่ะ
อ๋อชีวิตจริงนึกว่าในเกมไม่เว้น เดี๋ยวบอกว่าไม่ได้ยอ ไอ้เหมียว
ดูมันออกไหม
เดี๋ยวชั้นสองชั้นแรกเรียบร้อยจะอย่างน้อยก็เหลือชั้นสองว่ะ
ไม่มันถ้าพี่ไม่ปล่อย ถ้าพี่ไม่ปล่อยมันก็ไม่ ได้ทุกตัวเลย มาเนี่ยมันดู
ชั้นสอง เปอร์เดี๋ยวเปอร์ไปหาอาหารก่อนเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เปอร์ เดี๋ยวสร้างชั้นสอง
มีคนเดินเข้าบ้าน
เปอร์กลับบ้านก่อนกลับบ้านมาก่อนกลับบ้านมาก่อน
พากลับบ้านหน่อยหาไม่ได้
โอ้ยให้กูเป่าอีกแล้ว เอาเป่าแล้วไป
เราดี
ยัง
ไม่เอาแค่นี้พอแค่นี้พอเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ต้องปิดหรอก ว่าอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้
เป็นเป่านกหวีดไง
โอ้ยพื้นต้องทำใหม่ด้วยเย้เยอะชิบหาย
มัน
ลงกลับ
เอาตรงนี้พี่เต้น เฮ้ยมันใกล้มืดแล้วเนี่ย
ไป หลังคาค่อยทำพรุ่งนี้ไหม
เออได้พรุ่งนี้
รู้อ่ะเดี๋ยวมันสับประหลาดมันเข้ามาหรอก มันเข้ามาได้อ่ะ นะ
ขอเหอะ
เออแหลกอ๋อ แหลกชิบหาย
ขอเถอะ
เจอหน่อยเถอะอย่าเพิ่งปิด
ยายอย่าเพิ่งปิด
อย่าชิบ
ไม่รู้ไง
แล้วใครอ่ะใครปิดไอเปอร์
ไอ้เปิ้ลปิดรูทางขึ้นให้มันไม่ขึ้น
เดี๋ยวค่อยเปิดเนี่ยเปิด
เปิ้ลก็เปิดเร็วๆเอ้ยเดี๋ยวไม่เปิดแล้ว
โอ้ยแหลกแหลก
มาบ้านมา
ไม่สร้างชั้นสองเลยเหรอ เออชั้นสองอย่างน้อยก็ปลอดภัยว่ะ ชั้นสองไปเก็บพวกอาหารแล้วกันเป็นแนวป้อมปราการไหมชั้นสองอะป้อมปราการแล้วก็เก็บพวกอาหารอะ เพราะตอนนี้ยังชั้นสามยังไม่รอดอยู่
พี่พิมช่วยย้ายไฟมาที่ชั้น3หน่อยได้ไหม
โอเค
แม่โซฟาใครเอาไปไหน
เย่แกเปิดสำเร็จ โอ้ยชั้นสองอย่างน้อยเราก็รอดว่ะ
โหลดดาเมจ
ฉันเหล่าดำเม็ด
โอเคเอาไฟมาติด
โยโย่
แล้วมันช้าก่อนแล้ว
อกหักไม่กล้าบอกพี่พีไม่กล้าบอกพี่พี
ทำไม ไอ้ปั้น
ใช้แบต
ไม่อย่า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 ไม่แตกจะคิดตลกไปอย่าไม่แตก อย่าไม่เตะ
ไม่ได้ลงไป
ไม่ใช่เห็นไต
ไม่ได้ลงไปพี่พี
เออ